สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม TM คุงนะฮะ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวตัว Zeus นะฮะ เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะฮะ ประมาณ วันไหนวะ 16 กุมภานะฮะ ผมก็ลืมมันอัปเดตเหมือนกัน เพิ่งได้วันเนี้ย เมื่อกี้นี่เอง ถาวรนะฮะ นี่ไม่เชื่อไปดูเลย นี่นะฮะ ผมได้ถาวร ก็จะมารีวิวแบบ สั้นๆนะ ไม่เยอะมาก มาเข้าประเด็นกันเลย คือ ถ้าโจมตีธรรมดานะกดดีรัวๆมันก็เป็นการเรียกสายฟ้ามานะ เรียกสายฟ้ามาตี แล้วก็ต่อไปเป็นการ เอาไงดีวะดีค้างเนาะเฮ้ย เอาวิ่งแล้วกดดีค้างนะวิ่งกดค้าง จะเป็นการเฟี้ยงนะฮะ แล้วถ้าเราเฟี้ยงไม่โดนล่ะ ไฟฟ้ามันก็จะไหลไปสี่ทางนะฮะ นี่อย่างเช่นอย่างนี้ ถ้าเฟี้ยงไกลเกินก็จะไม่โดนนะต้องเฟี้ยงระยะให้พอดีครับ แต่ถึงเฟี้ยงไกลเกินยังไงสายฟ้ามันก็จะกลับมาหา นะฮะ แล้วก็ วิ่งวิ่งแล้วกดดีเหยาะๆนะฮะ จะเป็นการดึง ช็อตสายฟ้าให้ผู้ศัตรูลอยขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ตอกบนฟ้าผู้หญิง บนฟ้าอีกสองทีนะฮะ แล้วก็ ทำให้ลงมานะฮะ แล้วก็ต่อไปก็ไอตัวนี้ผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันว่ามีนั่นหรือเปล่า อ่ะ ดีค้างนะฮะ จะเป็นการชาร์จสายฟ้านะฮะ ถ้าไปถึงสุดยาวๆแบบนี้นะ คือแบบ ชาร์จเต็มแล้วนะฮะ แล้วปล่อยออกไปมันจะเป็นสายฟ้าออกไปช็อตนะฮะ
เจ๋งมาก
แล้วมันจะออกหลายๆทีมาดูระดับแรกกัน ผมจะชาร์จแค่นิดเดียวแล้วปล่อยนะ ก็จะเป็นการเฟี้ยงสายฟ้านะฮะ สายฟ้าก็จะออกมาตามถ้าเราชาร์จเยอะจะออกมาเยอะ แต่ถ้าเราชาร์จน้อยมันก็ออกมาน้อยนะฮะ มันก็จะคล้ายๆหางเป็ดละฮะ ถ้าโดนสายฟ้าเยอะเกินไปมันก็จะมี buff ป้องกันสายฟ้า นะฮะ แล้วก็มาเข้าเรื่อง เดี๋ยวก่อนแล้วกัน นี่การคือการโจมตีกลางอากาศนะฮะ อุ้ย ขอโทษนะฮะแหลก นี่นะ เป็นการโจมตีสองทีนะฮะ ครั้งแรกเป็นการตีแล้วก็ ถ้าเป็นบนฟ้าก็ตบลงนะฮะ เข้า เรามาเข้าสู่ skill เลยดีกว่า เสียงกระตุกนะฮะโทษที skill ปีกนะฮะ
เจ๋งมาก
เป็น skill มันจะเป็น skill บิน เหมือนปีกลูซิเฟอร์นะฮะ แต่ลูซิเฟอร์มันจะเป็นแบบถ้าบินชนแล้วจะติด buff เดินช้านะฮะ แต่นี่มันจะติด สายฟ้านะฮะ
เจ๋งมาก
ไม่ได้ติด buff หรอก มันจะแบบสายฟ้ามันจะพุ่งเข้าไปนะฮะ และเมื่อสายฟ้าหมดก็หยุดบินทันที ต่อไปก็มาที่ skill หัวนะฮะ skill นี้มีบินขึ้นสูง นี่ฮะ บินขึ้นสูงเรื่อยๆก็ได้นะฮะ ผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันอ๋อมันจะหมดไป ของมันเองนะ ถ้านอกจากว่าสายฟ้าไม่หมด มาดู skill หัวกัน skill หัวนะฮะสำหรับคนที่ใช้ไม่เป็นนะผมไม่ได้ด่านะ นี่นะฮะคนก็จะใช้กันนี้ฮะคนที่ใช้กันไม่เป็น จะแบบทำงี้แล้วมันจัดฟ้ามันจะออกมาแค่อันเดียวนะฮะ ผมไม่ได้ว่านะกับคนทำเป็น แต่ที่จริงแล้วเขาให้กด B รัวๆนะฮะ อย่างนี้ แล้วสายฟ้ามันจะลงมาเยอะนะฮะ
เจ๋งมาก
โอเคงั้นเราก็ผ่าน skill หัวเนาะ ต่อไปก็เป็น skill ชุดนะฮะ ตัวจะแปลงเป็นเมฆสายฟ้า แล้วถ้ากด D แล้วกด D รัวๆครับสายฟ้ามันผ่าลงมานะฮะ แล้วตอนที่เราเป็นสายฟ้าอยู่เราจะถึงโดนโจมตีก็จะไม่เป็นไรนะฮะ มาเดี๋ยวลองให้ดูกันอีกทีหนึ่ง นี่นะอย่างนี้ฮะ
สองดอก
ถ้าสมมติผมไม่ควบคุมมันก็เดินไปเองอย่างนี้นะฮะ ถ้าผมไม่ควบคุมนะ ต้องควบคุมซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็กด D รัวๆนะฮะ มาเรามาเข้าถึง skill ดีกว่า skill ก็จะเป็นการเรียกสายฟ้าออกรัวๆนะฮะ ให้กด D รัวหรือเปล่า อ๋อ เป้าหมายจะถูกช็อตนะฮะแล้วขยับไม่ได้เวลานะฮะ นี่อย่างนี้ฮะ
เจ๋งมาก
ขยับไม่ได้สักแป๊บหนึ่ง
เจ๋งมาก
นี่นะฮะ ช็อตต่อ ก็จบกันไปนะสำหรับ Zeus ส่วนผมลืม combo ไหนก็เอ้ย skill การ์ดแต่ผมไม่มีเพื่อนมารีวิวด้วยฮะ ผมก็เลยใช้ skill การ์ดโจมตีไม่ได้นะเพราะผมไม่ได้นั่นผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่า ก็ขอจบไปนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะ ก็สำหรับใครที่ใช้เป็นก็น่าจะดีอยู่หรอกก็ดีเลยแหละ สำหรับใครที่ใช้เป็นนะฮะก็เป็นตัวละครที่ผมคอยอยู่ตัวหนึ่งนั่นแหละ เท่ดีนะผมชอบปีกชุดหัวก็ชอบอยู่ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ